วันนี้ปูจะมาสอนวิธีการใส่ข้อความเท่ๆ เหมือนกับตัวอย่างที่ให้ดูไปนะคะ เริ่มต้นเลยเปิดที่ kinemaster เลยค่ะ เลือกโครงการใหม่นะคะ ของปูเลือกเป็น สิบหกต่อเก้า สำหรับวิดีโอที่เราจะนำมาใส่ข้อความเท่ๆนะคะ มีข้อจำกัดว่าต้องเป็นวิดีโอที่ถ่ายแบบ silhouette วิดีโอแบบ silhouette คืออะไร วิดีโอแบบ silhouette ก็คือเป็นภาพ ที่เป็นขาวดำหรือว่าภาพที่มันเป็นย้อนแสงนะคะ ปูเตรียมวิดีโอมาไว้แล้วไปที่ Media เลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้นะคะ โอเค ได้มาแล้ว ให้ เราใส่ข้อความที่เราต้องการจะใส่ไปได้เลยค่ะ ของปูจะใส่เป็น Master ปู ตกแต่งข้อความตามที่เราต้องการเลยนะคะ อ่า วางตามที่เราต้องการ ขั้นตอนต่อไปให้เราเลือกเรืองแสงให้กับข้อความ แล้วแต่เราจะเลือกสีสันเลยนะคะ ของปูขอเลือกเป็นสีเขียว ปรับตามความชอบใจเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่สำคัญสำหรับการใส่ข้อความอันนี้ก็คือ ให้เราจิ้มไปที่ข้อความของเราให้เป็นกรอบสีเหลืองแบบนี้นะคะ เลือกไปที่การผสม เลือก Overlay เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดถูกได้เลย โอเค เรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาตกแต่งตามความชอบใจของเราเลยว่าเราจะใส่ข้อความอะไรลงไปบ้าง โอเค ปูขอตกแต่งต่อเลยนะคะ เลือกตามความชอบของเราเลยค่ะ จะใส่แบบไหน ทำแบบเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ขั้นตอนสำคัญก็คือการผสมเลือกไปที่ Overlay เรียบร้อย เสร็จแล้วลองเพลย์ดูนะคะ เลือกลากข้อความให้เต็มกับรูปภาพที่เราเตรียมมานะคะ ใช้มือ ใช้มือลาก ยาวไปเลยค่ะ ใช้มือลากไปแบบนี้ แบบนี้ลากยาวค้างไว้ แบบนี้นะคะ ลากอยากให้ยาวแค่ไหนก็ลากยาวไปถึงสุดเฟรมของมัน โอเค เรียบร้อยแล้ว ลองมากดเพลย์กันดูนะคะ เวลาที่มีภาพของเราผ่านตัวหนังสือมันก็จะผ่านตัวเราไปถูกไหมคะ ดูเท่มากๆเลย เราสามารถตกแต่งเพิ่มเติมตรงส่วนของตัวอักษรได้เลยนะคะ ตามที่เราชอบ อ่าใส่ขอบให้มันได้ ใส่เงาเข้าไป ตามความชอบของเราเลยค่ะ ทีนี้ก็แล้วแต่ว่าคุณจะ create หรือสร้างสรรค์ข้อความออกมาให้มันดูเท่ยังไงนะคะ หรือว่าคุณจะสามารถใส่การเคลื่อนไหวของตัวอักษรของเรานะคะ โดยเข้าไปที่การเคลื่อนไหวตอนเข้า อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกให้มันเคลื่อนไหวแบบไหน ลองเลือกดูนะคะ ปรับไวปรับช้าได้เลย อ่าของปูเดี๋ยวลองเล่นดู เราสามารถ โอเค ปรับไวปรับช้าตามที่เราต้องการเลยนะคะ อ่า เห็นไหม ขึ้นมาแล้วดูเท่มากๆเลยอ่ะ ดูแบบพรีเมียมสุดๆเลย มันจะดูพรีเมียมกว่าตัวหนังสือแบบธรรมดาที่มันดูไม่ค่อยมีอะไร พอทำแบบนี้แล้วมันดูเก๋ดูสะดุดตามากขึ้นนะคะ เราอาจจะไปใส่ให้มันดูเคลื่อนไหวตลอดทั้งคลิปก็เลือกไปที่ภาพเคลื่อนไหวทั้งหมด ก็ลองเลือกดูนะคะ อ่า เดี๋ยวลองลองเทสดู อ่า หมุนวนตัวเราก็ได้ลองเทสดูนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับการใส่ข้อความให้กับวิดีโอของเราให้มันดูเท่ดูดี แล้วก็ดูสะดุดตามากขึ้น ลองเอาไปหัดทำกันดูนะคะ แล้วลองตกแต่งข้อความกันดู แล้วคุณจะรู้ว่ามันสนุกมากๆ ถ้าใครลองไปทำแล้วแล้วได้แบบไหนลองส่งมาอวดเพื่อนๆกันดูก็ได้นะคะสำหรับวันนี้มาสเตอร์ปูครูสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ